สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Healing Tarot by Chuleekorn นะคะ วันนี้หัวข้อก็ให้พลังงานของพวกคุณเป็นส่วนช่วยในการตั้งหัวข้อของแม่หมอนะคะ แล้วก็แม่หมอมีพลังงานดีๆมากๆเลยนะคะ มาให้กับพวกคุณทั้งหมด สี่ เซตด้วยกันนะคะ บอกก่อนเลยเซตนี้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทไปพร้อมแท่นชาร์จเซเลไนท์เลยนะคะ แล้วก็เซตนี้ แปดร้อยแปดสิบแปด บาท เซตนี้ แปดร้อยแปดสิบแปด บาท แล้วก็เซตนี้ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท คุณสมบัติเดี๋ยวถามแม่หมอหลังไมค์แล้วกัน ถ้าใครสนใจอ่ะก็ Eagle Eye นะคะ เป็นหินตาเหี่ยว มองการไกล วิสัยทัศน์ การวิเคราะห์ การไตร่ตรอง การมีกลยุทธ์เนี่ยเหมาะเลย กำลังใช้กลยุทธ์ เซตนี้เหมาะ แล้วก็เซตนี้อ่ะให้ดูใกล้ๆเนาะ ลืมไป คือพลังงานดีมากอ่ะ ดีมากๆ แล้วก็สวยมากๆ ไม่รู้ว่าคุณจะเห็นสวยขนาดไหนนะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มองการไกล วิเคราะห์ไตร่ตรอง การคิดกลยุทธ์นะคะ เซตนี้เลยนะคะ แล้วก็ Red Tiger Eye ว้าวว้าว Red Tiger Eye นะคะ เซตนี้ก็จอมพลัง จอมพลังความคิดสร้างสรรค์แรงบันดาลใจทุกอย่าง ในตอนนี้ถ้าใครเหนื่อยๆ รู้สึกว่าต้องการแรงบันดาลใจเนี่ย คือตอบโจทย์ Red Tiger Eye นะคะ แล้วก็ Blue Apatite Blue Apatite นะคะ ก็การเจรจาการต่อรอง การสื่อสาร การ การมีสติ มีสมาธิในการพูดอะไรอย่างเงี้ย เซตนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็เซตนี้มาใหม่น้องใหม่ แล้วก็เป็นพลังงานที่แปลกแตกต่างออกไปนะคะ ถ้าใครอยู่ใน ในอะไรที่มันคลุมเครือ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิต การเงิน การงานอะไรที่มันดูคลุมเครือ จะไปไหนก็ไม่ไป จะชัดเจนก็ไม่ชัดเจนอะ ตัวเนี้ยช่วย ช่วยให้ตัว ให้เราได้มี เขาเรียกว่าอะไรเดียมี มี passion หรือได้มี มีการคิดที่จะไปต่อได้อะ บางคนเขาจะเรียกว่าศิลากู้ภัยนะ เจ็ดเจ็ดเจ็ด เซตนี้ เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะคะ แปดแปดแปด แปดแปดแปด แล้วก็ เก้าเก้าเก้า อ่ะ ให้ดูชัดๆอีกทีหนึ่ง ให้ดูชัดๆอีกทีหนึ่งนะคะ พลังงานดีจริงๆ แล้วก็ แล้วก็สวยมากๆเลยด้วยเนี่ย อ่ะ โอเค แค่นี้ก่อน แม่หมอก็พยายามจะแบบรีบๆเนาะ เราไปคลิปกันเลยดีกว่านะคะ มา แล้วมาดูพลังงานของพวกเรากันดีกว่า วันนี้เป็นยังไงกันบ้าง มีความรู้สึกอะไร เจอสถานการณ์อะไรกันบ้าง ก็มาพูดคุยกันนะคะ กับช่องของแม่หมอ แม่หมอขอเช็คพลังงานของคุณ ผ่านลูกเต๋าก่อนแล้วกันเนาะ ผ่านลูกเต๋าก่อน ก่อนจะไปไพ่สองสำรับนี้นะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ แม่หมอขอดูพลังงานของคุณสัก สักสามลูกแล้วกันนะคะ ลูกเต๋าสักสามลูก คุณได้ The World สิบถ้วย แล้วก็เด็กถือไม้เท้า พลังงานของคนที่เข้ามาชมคลิปในวันนี้ความปรารถนาสำคัญ แล้วก็เป็นความปรารถนาที่แม่หมอเชื่อได้ว่าหลายๆคนต้องการคือความสำเร็จ การเข้าใจทุกอย่างในชีวิต การเข้าใจโลก เข้าใจสัจธรรม เข้าใจความเป็นจริง เข้าใจความรู้สึกความต้องการของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย และถ้าคุณอยากสำเร็จ ถ้าคุณต้องการสิ่งที่มันดีที่สุดอะ ก็เพื่อใคร ก็เพื่อคนในครอบครัว ก็เพื่อคนรัก เพื่อทุกคนน่ะที่อยู่ในครอบครัวของคุณ ให้พวกเขาได้มีความสบายใจ คุณคิดการใหญ่นะ แม่หมอว่าในตอนนี้คุณคิดการใหญ่เลย ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ ไม่ว่าคุณจะมีเป้าหมายอะไรอยู่ เป้าหมายของคุณมีส่วนที่จะช่วยเหลือครอบครัวหรือองค์กรของคุณให้เขาอะ ไปตลอดรอดฝั่งกับคุณด้วย แล้วคุณกำลังริเริ่ม กำลังคิด กำลังเริ่มเรียนรู้ แล้วก็สนุกกับสิ่งที่คุณทำอยู่ แม่หมอเชื่อว่าความสำเร็จรอคุณอยู่นะ เพราะว่าพลังงานคือแบบจัดเต็มอะ ค่อนข้างจัดเต็มเลย แล้วก็สนุกกับการใช้ชีวิตในช่วงนี้นะคะ มาแล้วมาดูว่าไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติมคะ ไพ่ทาโร่แล้วกัน ไพ่ทาโร่ก่อนแล้วกันเนาะ อืม แม่หมอลืมเก็บกระดาษ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง โอเค มาดูว่าไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติมกับคุณนะคะ แปดเหรียญนะคะ สิบไม้เท้า อู้ The World The World ออกมาสองครั้งด้วยกันเนาะ ลูกเต๋าก็ The World แล้วก็ไพ่ทาโร่ก็ The World เหมือนกัน เดี๋ยวแม่หมอขอ อุ้ย แล้วก็เด็กถือไม้เท้าด้วย ชัดเจน ชัดเจนเป้าหมาย ความรู้สึก และอะไรหลายๆอย่างในตัวของคุณในตอนนี้ที่สอดคล้องกัน เรียกได้ว่า เหนื่อยไหม <laughs> ถามก่อนเหนื่อยไหม เหนื่อยแต่สู้ เหนื่อยแต่ทำได้ทุกวันแม่หมอ เหนื่อยแต่ต้องการกำลังใจบ้าง ในตอนนี้ มีความวิตกกังวลน่ะ ต้องใช้สมองเยอะมากเลยอะ แม่หมอเห็นคุณใช้สมองเยอะมาก บางทีนอนไม่พอ บางทีนอนพอก็เหมือนนอนไม่อิ่มอะ เป็นอย่างนั้นหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ ถ้า ถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นจริงๆอะ ต้อง ต้อง balance ตัวเองให้ได้นะ ในช่วงนี้อย่าเครียดจนเกินไป ใช้ความคิดเยอะเกินไปเนี่ย ร่างกายเราจะบอก ร่างกายเราจะส่งสัญญาณว่ามันอึน มันมึน มันไม่กระปรี้กระเป๋า มันไม่สดชื่นเลยอย่างเงี้ย ก็ ก็เพลาๆบ้างนะคะ ไม่ได้ให้ลด ไม่ ไม่ต้องรีบ พากายไปด้วย อย่าลืมพากายไปด้วย บางทีความคิดมันไปแล้วอ่ะ มันนำหน้าเราไปเป็นสิบกิโลเมตรแล้วอ่ะ แต่กายเรายัง ยังไม่ไปด้วยเลยอย่างเงี้ย ก็ต้องรอๆกันหน่อย ให้ไปพร้อมกัน กายกับจิตต้องไปพร้อมกัน เพราะไม่งั้นจะเกิดความเครียดได้ แล้วก็โดยรวมแล้วอ่ะ ไพ่อยากจะบอกว่า โอเคนะ คุณไม่มีปัญหาอะไร ไม่มีปัญหาอะไรที่จะก้าวต่อ ไม่มีปัญหาอะไรที่จะทำให้คุณได้มีอุปสรรคอะไรมากมายเลย ตอนนี้ที่เห็นเห็นเลยก็คืออุปสรรคอย่างเดียวเลยก็คือ กำลังคิดเยอะเกินไป คิดมากเกินไปสักนิดนึง เรียนรู้ การ การคิดมากในที่นี้ไม่ได้ ไม่ได้หมายถึงการเครียดนะ แม่หมอ แม่หมอว่าอาจจะเครียดบ้าง แต่มันเป็นความเครียดที่ไม่ได้แบบต่ำตม <laughs> จะพูดยังไงดีอะ มันไม่ได้ drop อะ มันไม่ได้แบบดึงคุณ ลงหลุมลงบ่ออะไรอย่างเงี้ยน่ะ มันไม่ใช่ แต่คุณกำลังเครียดกับการเรียนรู้ เครียดกับ เอ่อ การศึกษา เครียดกับ การเริ่มต้นอะไรแบบนี้มากกว่านะคะ อืม ได้ไพ่ช่วยบอกอะไรเพิ่มเติม แต่คุณก็ไม่ถอยหรอก เพราะว่าสิ่งที่คุณทำอยู่อ่ะกำลังสนุก อืม ไม่ต้องห่วง ความสำเร็จรออยู่ ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องวิตกกังวล ถ้าทำไปเรื่อยๆ ถ้าทำแบบเนี้ย พัฒนาตัวเองแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ ความสำเร็จรอคุณอยู่ แต่ทุกความสำเร็จต้องใช้เวลา เพราะเป็นการสร้างรากฐาน เหมือน เหมือนพีระมิดอะ เราต้องสร้างรากฐาน พีระมิดต้องมีฐานที่กว้างเวลาตั้งมันก็จะแข็งแรง แล้วก็จุดแบบยอดของมันอะจะเป็นจุดที่ ที่คือมั่นคงอะ ถ้าเอาพีระมิดอะยอดมาวางข้างล่างอะมันก็คงประหลาด แล้วมันก็คงล้ม ยังไงมันก็คงล้ม ให้คุณรู้ไว้ว่าในตอนนี้นะ คุณจะต้องสร้างรากฐานที่มั่นคงให้มากๆ ไม่ว่าจะเป็นทักษะ skill ไม่ว่าจะเป็นความสามารถ ไม่ว่าจะเป็นความอดทน อะไรก็ตาม ในตอนนี้ก็คือเป็นส่วนสำคัญในการที่คุณจะสร้างรากฐานในการใช้ชีวิตนะคะ มันมาในทิศทางที่ดีแล้วล่ะนะ ห้าเหรียญ The Moon แล้วก็สองดาบ อย่าท้อ <laughs> อย่าท้อนะ มี มี มีบางครั้งที่รู้สึกเหนื่อย มีบางครั้งที่คุณรู้สึกว่ามันเหนื่อยเกินไปแม่หมอ บางคนบอกแก่เกินเรียนแล้ว ไม่อยากเครียดแล้วอ่ะ เออ ไม่ ไม่รู้ทำไมอะไรอย่างเงี้ย บางทีคุณแอบคิดแบบนั้นนะคะ คุณแอบคิดแบบนั้น เดี๋ยวขอขยายหกเหรียญสิ น่าสนใจ อ่า กรณีหนึ่ง กรณีหนึ่งเลยนะ ถ้าคุณกำลังทำอะไรอยู่ แล้วคุณรู้สึกคุณทำคนเดียว คุณรู้สึกไปคนเดียวจริงๆ คุณรู้สึกว่าเรียนรู้อยู่คนเดียว คนอื่นไม่ค่อยสนับสนุนเลย คนรอบข้างไม่ค่อยสนับสนุนเลยก็ตามนะ ไม่ต้องรอให้เขาสนับสนุนหรอก คือเขาไม่ได้มา action อะไรกับเรา บางทีเขาไม่ชอบ เขาไม่ชอบสิ่งที่เรากำลัง action ด้วยซ้ำ เราจะไปให้เขามีความพยายามที่จะมาสนับสนุน หรือชอบ หรือ action ร่วมกันกับเราไปด้วยเนี่ย มันจะทำให้เราเหนื่อย มันจะทำให้เราท้อไปด้วย สิ่งที่ไพ่ออกมาบอกอะ ยังไงซะคนที่คุณคิดว่า เขาไม่ ไม่สนับสนุนเลย ทำ ทำให้ชอบทำให้เสียใจ ชอบทำให้เครียด หรือชอบสร้างปัญหา หรืออะไรก็ตามเนี่ย ยังไงเขาก็ไปกับคุณนะ แม่หมอเห็นเขาก็ไปกับคุณน่ะ เขาก็ยังเดิน เขาก็ยังอยู่ เขาก็ยังมีคุณอยู่ คุณก็ยังมีเขาอยู่ในทุกๆวัน เหมือนล้มลุกคลุกคลานไปด้วยกันแหละ มันไม่มีใครที่จะสนับสนุนเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีเลย มีแต่เราเท่านั้นที่จะสนับสนุนตัวเราเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอก แล้วก็ไม่ต้องกังวล นะ กับคนอื่น ไม่ต้องเครียด ไม่ต้อง ไม่ต้องถามตัวเองว่าเมื่อไหร่แล้วจะสำเร็จไหมแล้วจะทำได้ดีไหม นั่นเป็นคำถามที่กระชากใจคุณ มันเป็นคำถามที่กระชากใจคุณให้ลงต่ำเพราะคุณก็ตอบไม่ได้ ว่าจะสำเร็จหรือเปล่าดังนั้นสนุกกับการ action สนุกกับการใช้ชีวิตสนุกกับการเป็นอยู่และมีอยู่ของคุณ แม่หมอเชื่อนะสองดาบเนี่ยแม่หมอเชื่อแล้วก็รู้ว่าคุณต้องการอะไร แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมันมีความต้องการอยู่ในใจ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเรารู้สึกคุณรู้สึกดีกับสิ่งนี้แต่อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันเป็นความกลัว มันเป็นการตัดสินใจที่ ยังไม่กล้ายังมีการลังดึงอยู่บ้างเล็กน้อยยังมีแรงต้านอยู่บ้างเล็กน้อยแต่ก็มันก็แค่เล็กน้อยเนาะถ้าคุณสู้กับแรงต้านตรงนี้ได้อะมันก็แบบโอ้โหปุ๊บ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 ขึ้นไปเลย เป็นกรณีที่ เอาเป็นว่าแม่หมอจะบอกสำคัญเลยนะในพลังงานของคุณน่ะ สำคัญเลยก็คือ ไม่ว่าคุณจะเลือกอะไรก็ตามมันดีทั้งหมดอ่ะ มันดีทั้งหมดจริงๆแล้วคุณไม่จำเป็นต้องเลือกด้วยซ้ำ ไม่จำเป็นต้องเลือกเลยถ้าคุณมีสองอย่างที่จะต้องเลือกอ่ะแม่หมอก็เชื่อได้ว่าอย่างหนึ่งคุณคุณได้ทำแล้วและอย่างที่สองที่คุณจะต้องเลือกเนี่ยมันเป็นอีกส่วนหนึ่งในชีวิตมันเป็นความแปลกใหม่มันเป็นสิ่งที่อาจจะเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้คุณอยากใช้ชีวิตต่ออยากเจริญเติบโตอย่างเงี้ยดังนั้นในตอนนี้ถ้าไม่ได้ถึงเวลาที่จะต้องเลือกก็ไม่จำเป็นต้องไปเลือกนะก็ควบคู่กันไปก่อน บางคนมีอาชีพหลักอาชีพเสริม เนี่ยบางทีเบื่ออาชีพหลักเต็มแก่ละแล้วก็อยากทำอาชีพเสริมอยากมีอาชีพอิสระ ก็ถ้ามันยังเลือกไม่ได้ก็ควบคู่กันไปก่อนอย่ากดดันตัวเองอย่าไปเครียดอย่าไปตึงจนเกินไปถ้าตึงจนเกินไปอ่ะมันไม่ได้มันเป๋เลยนะ มันคุณน่ะไม่เหมาะสมกับการเป๋ <laughs> และทิศทางที่มันแบบหลงทางเลยในตอนนี้พลังงานของคุณไม่ควรที่จะเป๋ไปทางไหนเลยโฟกัสแบบแนวตรงอย่างเดียวพุ่งตรงเป็นเป็น เขาเรียกว่าการมุ่งหน้าสู่ความสำเร็จหรือเทรนขาขึ้นอย่างเดียวเลยจริงๆในตอนนี้คือเรียนรู้แบบขึ้นอย่างเดียวนะคะไม่มีจุดอะไรที่จะมาต้านได้ไม่มีมัน จริงๆแม่หมอรู้สึกว่าพวกเราทุกคนมีสิทธิ์ที่จะทำอะไรก็ได้นะจริงๆมันเป็นแบบนั้นเรามีสิทธิ์ที่จะไปต่อเรามีสิทธิ์ที่จะพอแค่นี้ เรามีสิทธิ์ที่จะยอมแพ้เรามีสิทธิ์ที่จะชนะ มันอยู่ที่เราจะเลือกชีวิตของตัวเรา เพราะสิทธิ์ทุกอย่างอยู่ที่เรา คนที่เกิดเป็นมนุษย์ทุกๆคนคุณมีสิทธิ์ ในตัวของคุณน่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครบอกว่าคนอื่นมีสิทธิ์มากกว่าเนี่ยบอกได้เลยว่าไม่จริง เรามีสิทธิ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เพียงแค่เราจะยอมให้ใคร มีอิทธิพลในใจของเราเท่านั้นเอง เท่านั้น แต่ส่วนที่เหลือคือสิทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการตัดสินใจมันก็คือส่วนของเรา ตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่อยากจะให้คุณมีกำลังใจนะคะ เป็นส่วนที่จะผลักดันตัวคุณให้ให้ไปต่อ ให้มันมี power มากขึ้นน่ะ คำพูดของแม่หมอเมื่อกี้เนี่ย นะคะ แต่ก็ไม่ได้ว่าให้คุณเอาไป ไปโต้เถียงหรือขัดแย้งจนทำให้เกิดทุกข์กับคุณนะ เพราะว่าถ้าถ้าเอาไปโต้แย้งไปเถียงไปทะเลาะกันกับคนอื่นกับคนในครอบครัว ใครที่ทุกข์อ่ะ คนในครอบครัวเขาทุกข์คุณไม่ได้ไม่ก็มันก็ทุกข์อยู่แล้ว แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือคุณ เพราะถ้าคุณเห็นคนในครอบครัวทุกข์อ่ะ คุณคุณมีความสุขหรอไม่ ไม่เลย ทุกคนไม่มีความสุขหรอก ถ้าคนที่เรารักอ่ะมีความทุกข์อ่ะ มันเป็นส่วนหนึ่งของคุณ มันเป็นธรรมชาติของคุณ ดังนั้นเราหลีกเลี่ยงได้ที่จะไม่กังวล เราหลีกเลี่ยงได้ที่จะไม่ให้ตัวเองต้องทุกข์ เราหลีกเลี่ยงได้ที่จะไม่ให้ตัวเองต้อง ต้องเจอปัญหา ก็ตัดปัญหาไปก่อนเลย เข้าใจไหม ตัดปัญหาไปก่อน แล้วก็ค่อยๆคิด ค่อยๆไตร่ตรองให้ดี โอกาสที่จะประสบความสำเร็จคือสูงมากๆ The Magician เพราะว่ามันมีเหตุมีปัจจัยตรงที่คุณมีความสามารถ คุณเหมือนนักวิทยาศาสตร์ เหมือนนักวิทยาศาสตร์ เหมือนคนที่เก่ง เหมือนคนที่ไม่ค่อยแบบ คือยังไม่ไม่งมงายเลยอะ พูดง่ายๆไม่งมงาย เขาบอกว่าไอ้นี้ดีนะ อ๋อเหรอ ดีดี ฉันดีด้วย อะไรเงี้ย ไม่ใช่ เขาบอกอันนี้ดี โอ้ น่าสนใจนะ ไปวิเคราะห์ก่อน ไปดูก่อน ไปลองทำก่อน เนี่ย นี่คือคุณ แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณทำเพื่อครอบครัว เพราะถ้าครอบครัวมีความสุขเมื่อไหร่ คุณก็มีความสุข เมื่อนั้น นะคะ The Fool ก็ อย่างที่บอกไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็คืออิสระ คุณมีสิทธิ์ที่จะคิด คุณมีสิทธิ์ที่จะเลือก คุณมีสิทธิ์ที่จะทุกข์หรือไม่ทุกข์ บางที บางทีเราเกรงใจคนอื่นเกินไป เราแคร์คนอื่นเกินไปอ่ะ ทำให้ตัวเองทุกข์ได้นะ เปรียบเทียบกับพลังงานของคุณในตอนนี้ จะต้องหันกลับมา ถ้า ถ้าเยอะ ถ้าเรา โอ้โห ประมวลผลเยอะเกินไปอ่ะ มัน มันโอเวอร์เกินไปอ่ะ มันเกินอ่ะ มันเกิน limit อ่ะ เราก็ สร้างสมดุล สูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วก็ไปดูอากาศข้างนอก ถ้าเรานั่งเครียดอยู่ในห้องทำงานหรือตรงไหนก็ได้เนี่ย เราก็ออกไปสูดอากาศบ้างอะไรบ้าง มันจะคลาย แล้วก็มันดีขึ้นน่ะ ให้ ให้คุณลองทำดูนะ ถ้ามีปัญหากับเรื่องอะไรหรือคิดไม่ตกหรือคิดไม่ออกอะไรอย่างเงี้ย ให้ไปสูดอากาศ ให้หาการถ่ายเทอากาศถ่ายเทสะดวกสูดลมหายใจเข้าลึกๆ นี่คือทางออกที่ดีที่สุด เรียกได้ว่ามันเป็นระยะสั้นก็จริง แต่มันก็ช่วยเติมพลังให้กับคุณได้ดีมากๆนะคะ แล้วก็ keyword สำคัญเลยก็คืออิสระ ครอบครัวจะมีอิสระ ครอบครัวจะมีความสุข หรือคนในองค์กรของคุณ หรือคนรักของคุณจะมีความสุขได้ก็ต่อเมื่อคุณมีความสุขกับตัวเองก่อน แม่หมอไม่ได้สอนให้คุณไม่แคร์คนอื่น ไม่ใช่ แต่การแคร์คนอื่นมากเกินไปอ่ะ มันทำให้คุณเกิดทุกข์ได้เหมือนกัน มันทำให้คุณดอง ดองศักยภาพ หรือดองอะไรก็ตามที่มันดองอ่ะ ภาษาบ้านๆของเราอ่ะ ใครจะรู้จักมั่งการดองอ่ะ การ การนิ่งอ่ะ การ การหมกอะไรแบบเนี้ย มันทำให้คุณไม่ได้ ไม่ได้ action ไม่ได้ระเบิด ความสามารถออกมา ดังนั้นแคร์ตัวเอง ลอง ลองแคร์ตัวเองก่อน ในช่วงนี้นะ เพราะจะได้ไม่เหนื่อยมาก ไม่เหนื่อยมาก จริงๆแม่หมออยากจะพูดอะไรเยอะเลยในพลังงานในวันนี้ เดี๋ยวจะดูนะว่าจะพูดได้ไหม บางครั้งทุกๆคนน่ะ ไม่ว่าเขาจะเป็นคนรักเราหรือใครก็ตาม ในทุกๆคนเลยอะ ทุกๆคนล้วนมองความรู้สึกของตัวเองเป็นใหญ่ ถ้าเกิดคุณไม่เคยมองความรู้สึกของตัวเองเลย ไม่ไม่ได้มีความสมดุลในความรู้สึกของตัวเองเลย คุณจะตกเป็นเหยื่อความรู้สึกและอารมณ์ของผู้คนรอบข้าง ได้ง่ายมากๆ มันเป็นเส้นบางๆ ระหว่างคนที่เข้าใจแม่หมอกับคนที่ไม่เข้าใจแม่หมอ ตรงที่แม่หมอพยายามจะบอกว่าให้เรารักษาหรือแคร์ความรู้สึกของตัวเองบ้าง เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าสังคมเราอะ สังคมคนไทยอะ ส่วนใหญ่เลยอะ ก็จะต้องเกรงใจ ก็จะต้องเห็นใจคนอื่น เราถูกปลูกฝังมาแบบนั้นตั้งแต่เล็กๆ โดยที่เราไม่รู้ว่าไม่ได้ ไม่ได้ไตร่ตรองอะไรเลยว่าบางครั้งการเกรงใจคนอื่นมากจนเกินไป ทำให้เราทุกข์ใจ ทำให้เราสะสมความเครียดมาตลอดระยะเวลา บางคนยาวนานมากๆ จนทำให้ตัวเองทุกข์ แล้วก็เครียดกับความรู้สึกของคนอื่นอยู่ตลอด โดยเฉพาะถ้าคุณมีคุณพ่อคุณแม่ มีภรรยาหรือมีใครก็ตามหัวหน้าหรือใครก็ตามเนี่ย ที่เรารู้สึกว่าเราจะต้องเกรงใจเขาเราไม่สามารถที่จะบอกความรู้สึกข้างในของเราได้เลยเนี่ย มันจะเสียน้ำตาอยู่ตลอด เราจะด้อยค่าตัวเองอยู่ตลอด เราจะน้อยใจตัวเองอยู่ตลอดเวลา เป็น เป็นอย่างนั้นไหม ถ้าคุณเป็นอย่างนั้นน่ะ แม่หมอแนะนำให้คุณหันกลับมาเทคแคร์ตัวเอง เป็นผู้ใหญ่ให้มากพอ เราเป็นผู้ใหญ่ เราเติบโตแล้ว เราอายุเท่าไหร่ เราเกินยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ามาแล้วเนี่ย ถือว่าวุฒิภาวะของเราอะ มันเริ่มสูงขึ้น คุณพ่อคุณแม่เขาก็จะไปส่วนของเขาละ ส่วนเราก็จะดำเนินชีวิตของเราละ นั่นคือส่วนที่เราจะต้องตัดสินใจเพราะแม่หมออยากจะบอกว่าแม่หมอเองเนี่ยเป็นเหมือนคนที่ค่อนข้างดื้อในสายตาคุณพ่อคุณแม่ แต่การดื้อของเราเราเอาตัวรอดแล้วพ่อแม่ก็ไม่ได้เดือดร้อนกับเราเลยพ่อแม่คือทิ้งเลยอ่ะคือรู้สึกว่าไม่ห่วงกับลูกคนนี้แล้ว ตั้งแต่ตอนสักสิบยี่สิบปีที่แล้วอ่ะสิบกว่าปีที่แล้วแล้วกันเมื่อก่อนเราทำให้เขาห่วง เราก็เชื่อเขาเชื่อมาตลอดแต่ทีนี้พอการเชื่อมันก็เป็นเรื่องที่ดีแต่ แต่มันก็ดีเพราะเราเชื่ออย่างเดียวเราก็คิดว่าเรากตัญญูรู้คุณอะไรอย่างเงี้ยแต่ข้อจริงๆมันมันย่ำอยู่กับที่อ่ะเราไม่ได้ action อ่ะทีนี้ พอเราได้ action อ่ะเราเราไม่ได้เชื่อเนี่ย ท่านเลยร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันทำให้เราโตขึ้นอ่ะ นี่นี่นอกเหนือจากความผิดศีลธรรมอะไรนะไม่ใช่นะไม่ใช่พ่อแม่บอกว่าผิดศีลธรรมแล้วเราไม่เชื่อไม่ใช่อย่างนั้นนะ คือมันอยู่ในศีลธรรมอันดีงามนี่แหละมันอยู่ในความไม่เดือดร้อนตัวเองและไม่เดือดร้อนคนอื่น แต่เราเลือกที่จะทำในแบบที่เราต้องการจริงๆเราอยากเรียนรู้อะไรในแบบที่เราอยากเรียนรู้จริงๆแล้ววันหนึ่งเราจะมีความสุขกับมันมีมีความสุขกับสิ่งที่เราได้ทำแล้วก็มีอิสระในการใช้ชีวิตและแม่หมอเชื่อได้ว่าทุกๆคนต้องการอิสระในการใช้ชีวิต นั่นคือส่วนสำคัญเราไม่ได้ทิ้งครอบครัวคุณไม่จำเป็นต้องทิ้งพวกเขาเหล่านั้นแม่หมอไม่ได้ทิ้งคุณพ่อคุณแม่ก็ยังดูแลคุณพ่อคุณแม่แต่คุณพ่อคุณแม่จะจะไม่ได้แบบว่าจะมาฟิกว่าเราจะต้องทำแบบนั้นแบบนี้เพราะเรายืนหยัด เริ่มที่จะรักตัวเองเริ่มที่จะแคร์ตัวเองเพราะผ่านการแคร์คนอื่นแคร์คำพูดคุณพ่อคุณแม่แคร์มาตลอดแล้วเราเสียใจตลอดเราน้อยใจตลอดว่าทำไมคุณแม่คุณพ่อเอ่อพยายามบอกให้เราแคร์คนนู้นคนนี้เพื่อมารยาทแต่ทำไมคนนู้นคนนี้ไม่ได้แคร์เราเลยสักคนเดียว เลยทำให้เราทุกข์ใจเสียใจมาตลอดจนวันนี้เราปลดแอกแล้วว่าการที่เราไม่ได้แคร์คนอื่นมากจนเกินไปอ่ะมันก็ไม่ได้เป็นการผิด มันไม่ได้ผิดเลยเราไม่ได้เป็นเด็กก้าวร้าวเราไม่ได้เป็นเด็กที่ไม่เชื่อฟังไม่ใช่แต่เราเป็นเด็กที่ เป็นตัวของตัวเองแบบมีความสุขและไม่ทำให้ใครเดือดร้อนไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนเลย นี่จะต้องมาจับประเด็นสำคัญจริงๆอ่ะที่คุณจะต้องมาโฟกัสให้ได้แล้วคิดให้ได้ว่าเราควรยืนหยัดที่จะอยู่จุดไหน เพราะมันมีพลังงานของคนที่กำลังแคร์คนในครอบครัวแล้วก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้อะ บางทีคุณถูกดึงรั้งจากความรู้สึกหรือคำพูดของคนที่คุณรักและเขารักคุณนี่แหละ เขาก็ห่วงคุณน่ะบางทีเขาห่วงคุณเขาใช้ ใช้ตรรกะหรือความคิดของในในโซนของเขาเท่านั้นที่มาตัดสินคุณน่ะ แล้วมันทำให้คุณอึดอัดทีนี้คุณคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้อยู่โซนเดียวกันกับเขาแล้วดังนั้นคุณมันก็ต้องมีโซนมันก็ต้องมี boundary ของตัวเองมันก็ต้องมี limit ของตัวเองบ้าง ที่จะยืนหยัดที่จะบอกกับเขาที่จะจะส่งให้พวกเขาได้เห็นว่าเออ ฉันเป็นแบบนี้นะฉันอยู่จุดนี้นะฉันเป็นแบบนี้แบบนี้นี่แหละคือสิ่งที่คุณจะต้อง เอ่อจะต้องทำจะต้องคิดจะต้อง balance ให้ดีนะคะ แล้วมาดูไพ่สำหรับนี้ แม่หมอเห็นความแตกต่างที่แบบชัดเจนมากๆในสังคมที่คุณอยู่ ความคิด ความคิดทัศนคติ mindset ต่างๆของคุณแตกต่างจากคนในครอบครัวสูง สูงแล้วก็เยอะมากๆเลยนะคะ อ่า เอ่อ วันนี้สิ่งที่ไพ่อยากจะออกมาบอก และแนะนำเพิ่มเติมเลยก็คือให้ถามตัวเองว่าตอนนี้ที่ยืนอยู่ตรงนี้มีความสุขไหม แล้ว แล้วเติบโตมาได้ขนาดไหนแล้ว โตมาได้ขนาดไหนแล้ว ก็เยอะนะ แม่หมอว่าเยอะนะ คุณเติบโตมาเยอะแล้ว ประเด็นที่จะปิดใน Oracle สำหรับนี้ก็คือ หนึ่ง คุณเป็นคนที่จะมาปลดแอก หลายๆคนในวงจรของคุณ ในวงการของคุณ ในไซเคิลในชีวิตของคุณ คุณจะมาปลุกพวกเขาให้คิดเห็นในแบบที่มันแตกต่างออกไป และเป็นแบบฉบับของพวกเขาเอง จริงๆเราไม่สามารถปลุกใครได้ให้เปลี่ยนตัวเองได้นะ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่การปลุกแบบ แบบล่อลวงอะไรแบบนั้นน่ะ แต่คุณ คุณน่ะมาเพื่อนำทาง มาเพื่อเป็นแบบอย่าง มาเพื่อเป็นแพทเทิร์นหนึ่งที่ ที่หลายๆคนเขาต้องการที่จะเป็นแพทเทิร์นแบบคุณน่ะ เฮ้ย นี่แหละคือชีวิตแบบนี้แหละ ฉันต้องการ และคุณน่ะมาทำให้เขาเห็นก่อน ก่อนที่จะชักจูง ทำให้เขาเห็นเป็นรูปธรรม แล้วก็พาพวกเขาอ่ะเห็นภาพไปด้วย แล้วก็เห็นเป็นรูปธรรมตามไปด้วย นี่คือสิ่งที่คุณเป็น นี่คือสิ่งที่คุณมี และนี่คือสิ่งที่เป็นปัจจัยหลักของคุณหนึ่งเลยนะ แล้วก็สอง ในตอนนี้ถ้าคุณประสบความสำเร็จแล้ว มาในจุดจุดหนึ่งที่คิดว่าดีแล้วล่ะ มันเติบโตแล้ว กำลังรอให้ทุกคนเติบโตมาด้วย กำลังรอให้ทุกคนเป็นไปตามแพทเทิร์นของเรา บางครั้งอ่ะ ถ้าเขายังไม่พร้อมที่จะถึง ถึงใน ในเวอร์ชั่นของคุณน่ะ เราก็ต้องใจเย็นๆก่อนนะ ต้องใจเย็นๆ ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องอะไรเลย คอยดูเขา คอยดูเขา คอยดูผู้คน คอยดูคนอื่นๆ ที่เขา เขาอาจจะมีเวอร์ชั่นที่ยังไม่ถึงคุณ ก็พยายามดูแล้วก็สังเกตว่าเออ มันเป็นในลักษณะนั้น เพราะไม่มีใครที่มีเวอร์ชั่นเดียวกับเราอะ ทุกๆคน แล้วเราก็ไม่ได้เป็นเวอร์ชั่นที่แบบสูงสุด สมมติเรามองครูบาอาจารย์ของเราเขาเป็นเวอร์ชั่นสูงสุดอย่างเงี้ย เราก็ เราก็อาจจะยังไม่ได้ถึงเวอร์ชั่นนั้น เราก็คือไม่ต้องไปซีเรียสอะ แล้วส่วนเวอร์ชั่นล่างๆที่แบบลูกศิษย์ลูกหาหรือคนในครอบครัวหรืออะไรก็ตาม เขายังไม่ได้อยู่ในจุดเดียวกับเราอะ เราก็ไม่ต้องซีเรียสอีก คอยดู ค่อยๆดูเขาไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็รู้ รู้เขาเรียกอะไร ทบทวน รวบรวมเหตุการณ์ต่างๆ ประสบการณ์ต่างๆของตัวเรานี่แหละ มาเป็น มาเป็น เอ่อ จุดผลักดันทำให้เราได้เติบโตด้วยนะคะ ยังมีอะไรอีกเยอะมากมายที่รอคุณอยู่ในอนาคต คุณไม่ต้องกลัว เพราะไพ่ใบเนี้ย บางทีอ่ะคุณก็ระแวงนะว่าอุ๊ยแมงมุมจะมาทำอะไรฉันหรือเปล่าใช่ไหมดูดูแบบระแวงระแวงนิดนึงอ่ะตัวนี้แมงมุมตัวนี้ทำอะไรฉันหรือเปล่าจริงๆแล้วอ่ะ คุณก็มีแมงมุมอยู่ในมือ ไม่ต้องกลัวบางทีคิดไปเองเออเนี่ยเหมือนจะกลัวอะไรบางอย่างแต่จริงๆแล้วคุณผ่านมันมาได้บางคุณผ่านความกลัวจุดที่คุณกำลังกลัวอยู่แล้วเนี่ยมาได้ มาได้แล้วนะจนอาจจะลืมไปดังนั้นต้องตั้งสติให้ดีนะคะต้องตั้งสติให้ดีแล้วก็ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของคนที่เข้มแข็งมากๆเป็นไพ่ของคนที่เข้มแข็งคุณจะต้องยืนหยัด ทางเลือกเดียวถ้ามันมีไพ่สองดาบเมื่อกี้ใช่ไหม ถ้ามีทางเลือกนะในตอนนี้ทางเลือกเดียวคือแก่ง คุณต้องแก่งแล้วก็เก่งแล้วก็เข้มแข็งดาบคือ passion <laughs> ดาบคือความคิดดาบคือแรงบันดาลใจดาบคือ มันเหมือนอาวุธลับอาวุธสำคัญของคุณอะจับอาวุธลับตรงนี้ไว้ถึงแม้สถานการณ์รอบข้างมันจะไม่ได้เอื้ออำนวยให้ฉันจะต้องแบบเข้มแข็งต้องต้องไปต่อได้แบบรวดเร็วอะไรขนาดนั้นน่ะก็ก็ต้องให้เป็นไปตามสถานการณ์ก่อนณช่วงนี้นะคะแล้วอย่าลืมดาบของตัวเองอย่าลืมอาวุธของตัวเองที่มันแบบไฟมันน่ะลุกโชนอยู่ในตอนนี้ใจเย็นๆกับสถานการณ์นี้ก่อนแล้วทุกอย่างจะดีขึ้น คุณมา ในเส้นทางของคุณน่ะถูกทางหรือไม่ถูกทางอ่ะดูดูดูตัวตัวเราเองว่ามันเติบโตมามาดีกว่าเก่าไหม ชีวิตอ่ะมันดีกว่าเก่าไหมเท่านั้นเนี่ยถึงแม้มันจะไม่ได้ดีแบบที่สุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะแต่มันดีกว่าเก่าไหมถ้ามันดีกว่าเก่าแสดงว่าโอโอเคสัญญาณมาแล้ว สัญญาณมาแล้วใช่แล้วมันไม่มีอะไรที่จะเอ่อไปผิดทางอะไรได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ไปต่อเลยถึงแม้ความรู้สึกที่บอกไปมันจะมาต้านๆอยู่บ้างอะไรบ้างก็ก็ไปต่อนะ <laughs> ก็ไปต่อแล้วก็ไปวิเคราะห์คำพูดของแม่หมอนะว่าเราต้องแคร์ตัวเองแล้วเพื่อที่จะเป็นกำลังวังชาเป็นเสาหลักของครอบครัวยังไงก็ต้องแคร์ก่อนนะคะในเมื่อเราเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องไม่เดือดร้อนคนอื่นไม่เดือดร้อนตัวเองแล้วเนี่ยก็ลุยต่อทำต่อได้เลยนะคะวันนี้คลิปนี้แม่หมอก็หวังว่าคุณจะชอบนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องมาให้แม่หมอด้วยนะคะแล้วก็ถ้าใครถ้าอยากถ้าใครอยากซื้อไพ่อะไรอย่างเงี้ยแม่หมอก็จะมีลิงก์แปะไว้ให้ตรงนี้นะก็เขาก็เดี๋ยวนี้เขามีมาใหม่เนาะเป็นเป็นการช่วยสร้างรายได้ให้กับครีเอเตอร์ทุกๆคนยูทูบเบอร์ทุกๆคนนะคะแม่หมอก็เป็นหนึ่งในสายยูทูบเบอร์แล้วก็ให้กำลังใจพวกคุณทุกคนที่ทำงานในโลกโซเชียลด้วยนะคะวันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ